ให้เพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะ มีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะ นี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เพียงแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกแพ็ค 2. โอนเงิน 3. ส่ง ID ให้ทางร้านเติม
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ เพียงเท่านี้ก็รอ CP เด้งเข้าตัวได้เลย หากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
เอาละครับผม สวัสดีทุกคนครับ เข้าสู่ช่วงขอมาจัดให้ครับ มีคนขอผมมาเล่นปืน NA-45 หรือว่า sniper ระเบิดของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็มี skin ปืน Legendary แต่ไม่ค่อยได้มาเล่นเลยครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่นในด่านออคาทัสนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าปืน NA-45 ที่ผมเซตมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห ก่อนอื่นทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ช่วงนี้แบบซบเซาจัดครับ คนเล่น Call of Duty แบบ ไม่ดูคลิปเลย โอ้ช่วงนี้คลิปคนดูน้อยมาก และตัวนี้มันหายไปไหนวะเนี่ย โอ้โหวิ่งไปเลย วิ่งไปไหนเนี่ย โอเคแต่ตอนนี้ผมก็ไหลยาวๆไปก่อนแล้วกันนะครับ รอ AirDrop ลงนะครับผม โอเค one kill ไปฮะจังหวะนี้เพื่อนเราน็อกไปอีกหนึ่ง แล้วเหมือนว่าจะมีตัวหนึ่งแอบอยู่ตรงนี้น็อกไปเลยฮะ โอเค เข้าเรื่องของเรากันดีกว่าครับ คือปืน NA-45 เนี่ยมันเป็นปืน sniper นะครับ แล้วมันเป็น sniper ที่แบบมี 2 นัดในเวลายิงไป 2 นัด มันก็จะ ระเบิดนะครับ ตุ้มๆนะครับ ต้องยิงไปนัดแรกมันจะเป็นการแปะระเบิดไว้แล้วอีกนัดหนึ่งมันจะเป็นการยิงให้ระเบิดระเบิดนั่นเองนะครับ ก็ damage สูงพอสมควรนะครับ แล้วก็มีรัศมี damage อะไรด้วยนะ แต่ว่าเรื่องของแต่งนะครับผมก็แต่งมาแบบ มั่วๆเหมือนกัน แต่ว่าก็อาจจะดีอยู่นะ เพราะว่าผมแต่งเน้นเรื่องของแรงดีดด้วย แล้วก็ อัตราการลั่นนะครับ เพราะว่ามันต้องลั่นเร็ว แล้วก็ใส่ perk เป็นเขาเรียกว่าให้มัน reload กระสุนไวครับ เพราะว่ามัน reload กระสุนบ่อยมากครับ เพราะว่าแบบยิงสองนัดมันก็ต้อง reload ยิงสองนัดมันก็ต้อง reload ใช่ไหมปืนกระบอกนี้ก็เลยแบบต้องใส่ perk reload กระสุนไวครับ แต่ว่า magazine มันไม่มี magazine reload ไวครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียเหมือนกัน ผมก็เลยใส่ magazine มา มันจะมี magazine damage แล้วก็ระยะ damage นะครับ แต่ว่าผมใช้เป็นระยะ damage นะ แต่ว่ามันจะมีไอที่มันบวกรัศมี damage อะไรด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมคิดว่าเล็งโดนตัวยังไงมันก็ตายนะครับ เวลาศัตรูอยู่นิ่งๆเนี่ย ผมคิดว่ายิงกดไปก็น่าจะแบบตายได้นะครับ ไม่ต้องไปเน้นเรื่องระยะ damage แต่ว่าถ้าจะเน้นเรื่องระยะ damage มันก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะ เสียอยู่อย่างเดียวก็คือว่า damage มันจะน้อยกว่าที่เราแบบไม่ได้ไปเพิ่ม damage นะครับ ทุกคนงงปะอย่างงงนะ <laughs> ผมก็แต่งประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า เพราะว่าไม่เคยใช้เลยครับ คือใช้แค่ช่วงรีวิวอะแล้วก็เวลาใช้จริงผมไม่ได้ใช้เลยครับทุกคน วันนี้ก็เลยจะมาจัดซะหน่อยครับ แต่ตอนนี้ผมได้เป็นคลาสนินจามาแต่คนหายไปหมดเลยวะ เพื่อนเราออกไปหนึ่งคนเลยครับจังหวะนี้ ที่ผมเอาเพื่อนก็คือ เวลาโดนหลอยมาครับ ไม่ได้ตายเอ้ยไม่ได้เกิดนะครับก็เลยต้องมีเพื่อนหน่อยเราจะได้เกิดนะครับทุกคน โอเคตอนนี้ผมต้องมุ่งตรงไปยัง AirDrop แต่ว่ามีคนอยู่ ถ้าไม่ไป AirDrop ยังไงก็ไม่มีปืน NA เล่นครับ Let's go สวัสดีจ้าเป็นไงนินจาอัพคาร์ดไม่ได้ยินเสียงสักอย่างโหอะดรีนาลีนเยอะจัด โอเคปั๊มก่อนแล้วกันครับ ผมคิดว่า มันต้องมาลงแถวนี้แน่เลยอ่ะเมื่อกี้มันทันเกิดหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้ มันต้องลงมาชาร์จผมแน่เลยไปครับเอา airdrop มันต่อ NA ได้ยินเสียงเดี๋ยวหลบก่อน NA โอเคครับได้ไปเรียบร้อยกระสุนอยู่94ก็ถือว่าเยอะนะ เอ้ยเดี๋ยวไม่เอาเปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืนก่อนโอ้โหเป็นไงอ่ะตัวโคตรแรง โอ้เกินไป <laughs> คือมันแรงมากนะครับปืน NA แต่ถ้าเป็นแบบยิงระยะไกลผมว่ากระสุนมันไปช้าเกินครับ ดูดิโคตรแรงอ่ะ อันนี้ขนาดใส่ magazine reload กระสุนไวแล้วนะมันยัง reload ช้าอยู่เลย ต้องไปใส่ perk เขาเรียกว่าใส่ perk magazine ในเกมนะครับน่าจะช่วยได้นะเมื่อก่อนแบบใส่ magazine ทอง magazine ส้มอ่ะแล้วกระสุนมันเพิ่มมาเป็นแบบ6นัดอะไรเงี้ยผมจำไม่ผิดนะแล้วไอ้อันนี้คนนั้นเนี่ย เอ้ย แล้วแบบยิงไปนัดที่3ใช่ไหมมันไม่แปะระเบิดให้เว้ยแต่ตอนนี้เขาแก้บั๊กอันนั้นแล้วนะครับก็เลยแบบใส่ magazine ส้มมาแล้วกระสุนของเราก็มีเยอะสุดอยู่แค่2นัดนะครับ เดี๋ยวนะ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 ผู้ใดนี่ผู้ใดเน่ ฮะผู้ใด ผู้ใดเนี่ย NA-45 รู้จักไหมคือปืนกระบอกนี้ไม่จำเป็นต้องยิงโดนตัวก็ได้นะครับถ้าไปเล่นใน MP ก็ถือว่าโกงอยู่นะแต่ว่าก็ต้องฝึกฝนนิดหน่อยนะครับถ้าไปเล่นเป็นพวกด่านวางระเบิดอะไรเงี้ยน่าจะเหมาะนะครับ โหระเบิดลอยฟ้า และจะรอดอะไรล่ะลงมาแบบเนี้ย เฮ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ย โอเคเรียบร้อยครับ ถือว่าลั่นเร็วนะลั่นเร็วเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับสำหรับปืน NA นะถ้าใครจะเล่นจริงๆก็แนะนำว่าให้แต่งเป็นเพิ่มอัตราการลั่นกระสุน 25% นะครับมันจะมีอยู่นะใช่25ป่ะวะ <laughs> ลืมไปแล้วแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะถ้าไม่ใช้คือยิงต้มต้มอะไรเงี้ยคือมันไม่ทันครับมันไม่ทันระเบิดอะแล้วศัตรูมันจะเดินผ่านระเบิดไปก่อนนะครับในกรณีที่เราไม่ได้ยิงโดนตัวศัตรูอะไรประมาณนี้นะครับ เข้าไปแล้วไม่โดนด้วย เดี๋ยวช่วงท้ายเกมมันจะเดือดแล้วทุกคนแต่ตอนนี้ขอคัดบอทออกก่อนนะครับ ใครๆก็รู้ครับว่า rank Legendary ในออคาทัสนี่เดือดจัด <laughs> แต่ตอนนี้ผมแบบ ไม่เจอใครเลยอ่ะเขาอยู่ไหนกันวะเนี่ย โอ้เพื่อนเราก็จัดน็อกไปหลายตัวเหมือนกันเนี่ยเอาเรื่องอยู่ ได้ยินเสียงว่ะทุกคนแต่ตอนนี้โทรศัพท์เหมือนจะแหลกๆเอ้ย เอ้ย ไปโอ้นึกว่ารับไปแล้วนึกว่าหลบไปแล้ว โอ้ไม่นะทุกคน มันอยู่บนหอคอยได้ตอนนี้ใช่ไหมได้จำไว้นะครับตัวผู้หญิงใส่แว่น โอ้จบเลยผมคิดว่าลงหลังคาเมื่อกี้มันจะหลบเลยไงคิดว่ามันอยู่บนหลังคามันอยู่บนหอคอย เขียนไม่เป็นไรครับมีหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวใครเก็บปืนผมไปแล้วอะ เฮ้ยปืนเซตหายครับทุกคนกำเลยผมต้องไปเก็บใหม่แล้วตอนนี้ โอเคตอนนี้ได้ยินเสียงแต่เกาะ3เรายังไม่แตกครับทุกคน เอาเรื่องอยู่แต่คนก็ถือว่าเหลือเยอะนะครับและยังเกิดได้อีกต่อเลย คนจะเกิด4คน ปาบ แต่เย็นๆเพื่อนเพื่อนคนนี้ถือว่าเอาเรื่องนะ แต่ตอนนี้คือผมต้องไปหา airdrop ก่อนนะมันอยู่ไหนวะเนี่ย airdrop อยู่ไหนเอ่ย
Further collapse expected. Travel to indicated safe zone.
ไปครับทุกคน
Is coming.
มาแล้วครับ airdrop ลูกใหม่มาแล้ว ได้ยินเสียงวะ ต้องไปหา NA ท้ายวงต้องได้เล่น สวัสดีเพื่อน เรียบร้อยครับตอนนี้เหลือ9คนเนี่ยน่าจะเหลือประมาณ3ตีนะครับทุกคน หรือเปล่าเกิดใหม่มาอีกด้วย เอาวะเจอ airdrop แล้ว จึ๊บ ขอแลก NA หน่อย โอเคได้มาเรียบร้อยครับกระสุนยังเหลือ90อยู่นะทุกคน ขอมาจัดให้บอกแล้ว NA แต่ว่าถ้าผมไปเล่นจริงๆเนี่ยน่าจะต้องแบบมีทีมดีๆหน่อยนะได้ไปเล่นใน rank ด่านคลาสสิกนะครับ แต่เวลายิงถ้ามือสั่นนี่คือแบบยิงไม่โดนนะเนี่ยโดนโอ้โหเกือบตายแล้วนะอีกรอบเดียวเรียบร้อยครับ แรงจัดๆแล้วแบบ skin นี้ผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยอ่ะโอ้โหเสียดายมากเลย โอ้โหเป็นไงยังไม่ทันโดนระเบิดเลยตายแล้ว <laughs> โอเคครับ13 kill ไป ถือว่าน้อยนะครับทุกคนถ้าเล่นแบบ เป็นปืนกลอะไรอย่างนี้น่าจะเยอะกว่านี้นะครับ โอเคตอนนี้ก็ยังเกิดได้อยู่ต่อเนื่องนะ
Circle collapse imminent. Get to
โอ้โห อยู่ข้างบนนะครับ บอทปะเนี่ย เฮ้ยโดนว่ะ
Changing mag. Cover me.
แต่ไม่โดนระเบิดนะ
Cover me. Reload.
เฮ้ย อะไร อะไร อะไรครับโอ้โห มาชาร์จแบบนี้ไม่ดูหรอปืน NA อ่ะพี่
I'm down.
อุ้ยเอาอีกแล้วตัวสไนตัวนี้ยังเอาอีกแล้วตานี้ถือว่าชนะยากอยู่นะทุกคน
Need backup.
เอาเรื่องว่ะตี้นี้ ไอตัวสไนมันถือว่าแม่นมากนะครับทุกคน มันชาร์จแต่ว่าเนี่ย โอ้โหโดนตัวเองเลือดหายไปหลอดนึง โอเค ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะ เออ อุ้ยเพื่อนเบอร์2เกือบน็อกครับทุกคน โอเคไปครับ หามุมเล่นกับมันก่อนดีกว่า ว้าเพื่อนน็อกไปอีกหนึ่งแล้วเกิดไม่ได้ด้วย มุมนี้ยิงยากครับทุกคน เอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวขอลองดูเชิงมาก่อนแล้วกันนะทุกคน โอ้โห โอ้ อยู่ไหนวะน่ะ ผมหามาไม่เจอวะทุกคน วิ่งตรงไปยิงโดนก็ยิงมา <laughs> ยิงไม่โดนจริงๆเหรอวะเนี่ย โอ้แล้วจะเอายังไงกับมันดีวะเนี่ยทุกคนอุ้ยเฮ้ยมันเห็นได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยว ไป ปึ๊บ โอเคครับผม คือตอนนี้เขาน่าจะ ไม่เห็นผมแล้วนะหรือว่าเห็นวะเนี่ย ยังอันตรายอยู่ครับเดี๋ยวเจอแล้ว ดักหน้าไปโดนเต็มๆอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้มันเห็นผมมันดูผมตลอดเลยเว้ย โอ้เกิน เอาไงดีวะเนี่ย มันอยู่ไหนวะหลัง airdrop อะทุกคน ไม่เห็นจริงๆครับ จะชาร์จก็ไม่ได้ครับไม่ค่อยชินปืนนี้โอเคล้มไปอีกหนึ่งครับเหลืออีก2ตัว3ตัวดิเอาเยอะกว่าเราเหรอเนี่ย เอ้ย แรงระเบิดมันน้อยไปหรอน้อยไปหรอเจ็บนะเจ็บนะ เอ้าเมื่อกี้ยิงไม่โดนระเบิดเหรอเนี่ย ไปครับไปครับ อยู่ข้างล่างครับทุกคน โอ้ยโดนเต็มๆแต่ไม่ตาย เอ้ยโอ้โหเพื่อนลัดช็อตไปได้ ไอ้คนละตัวดีกว่า เหลืออีก2ตัวทุกคน เอ้ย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  ใจเย็นนะเพื่อน เอ้ย โดนอะไรวะ เออเต็มหัวไปโอ้ยระเบิดโคตรแรงตัวสุดท้ายทุกคน เอ้ยเรียบร้อยโอ้โห NA-45 เป็น sniper ที่เล่นยากมากครับทุกคนแต่ว่าถ้าเล่นแบบซุ่มยิงจริงๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมเดี๋ยวขออะไรมาเดี๋ยวผมจัดให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใน EP หน้านะครับบ๊ายบาย